ธัมมาเนวเสขานาเส ธัมมาปริตาธัมมา มหคตาธัมมา อัปปมาณา ปริตารัมมนาธัมมามหคตารัมมนาธัมมาอัปปมาณา นาธัมมาเยนะธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตา มิจฉาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยต ธัมมามัคคารัมมนาธัมมามัคคเหตุกาธัมมามัค ติปติโนธัมมาอุปันนาธัมมา อนุปันนาธัมมาอุปาทิโน อติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัม อนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอาชาตาธัม ปหิตาธัมมาอาชาตปหิตาธัมมาอาชาตารัมม ธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตปหิต ธัมมนาธัมมาสนิทาทนสัพพติ ธัมมาอนิทาทนสัพพติคาธัมมาอนิทาทนาปฏิ ธัมมา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตร ปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสย ปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจ อาเสวนปัจจโยกรรมปัจจโยวิปากปัจจโย อาหารปัจจโยอินทรี ยปัจจโย ฌานปัจ มัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจ อัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
เชิญท่านประธานทั้งสามด้านหน้าเรียนเชิญเลยครับและพวกเราทุกคนเรียนเชิญร่วมประเคนด้วยกันครับเรียนเชิญครับ นะท่านสสสกท่านผอโยงเข้าไปหลายๆท่านก็ได้นะจับด้วยกันนะจับด้วยกันส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปทอดผ้า นะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวมีทอดผ้านะแต่ตอนนี้ไปได้หลายท่านเลยช่วยกันประเคนนะ จับด้วยกันแล้วก็ประเคนเลยนะ เอาหนึ่ง สอง หนึ่งทอดผ้าครั้งละ สี่ห้าท่านนะครับ อนุโมทนาเลยครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง คิปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังฆปา ยันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา เอวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมา ภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนา เอสเนโยธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกภย เวลาโสกาสัตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุจเตชะสาชยสิทธิธนั งลา โสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพ วุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุช วสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุ ลำดับจากนี้ขออาราธนาพระสงฆ์ครั้งละสี่รูปพิจารณาบังสุกุลหน้ารูปเหมือนองค์ปู่นะครับนิมนต์ลำดับที่หนึ่งถึงที่สี่ครับนิมนต์ครับ ได้ทอดผ้าไว้แล้วนะครับ โยมก็พนมมือนะอนุโมทนา บุญเนี่ยมันสำเร็จ ที่เจตนาของเรานะ สำเร็จที่ใจไม่ได้สำเร็จด้วยมือด้วยเท้านะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเห็นใครทำบุญเราก็อนุโมทนา เอาใจไปอยู่ตรงนี้ก็ห้ามเราไม่ได้ด้วยครับนิมนต์สี่องค์ต่อไปครับนิมนต์ครับต่อเลยครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับนิมนต์สี่รูปต่อเลยนะครับ เอ่อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาด ท่าน มีความเมตตาและสงเคราะห์ต่อพระเณรในวัด ซึ่งถือได้ว่า เป็นพ่อเป็นลูก เป็นพี่เป็นน้องเป็นศิษย์เป็นอาจารย์ และที่สำคัญก็คือเป็นผู้มีส่วนร่วมในการดู แลวัดทองบนนี้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นพระเถระพระมัชฌิมะพระนวตะพระ ที่ เป็นพระสังฆาธิการหรือว่าเป็นพระมหาปริญญาเป็นพระเล่าเรียนหนังสือหนังหาพระทำงานทั้งด้านการปกครองการศึกษาการเผยแผ่การสาธารณูปการ ลำพังเพียงเจ้าอาวาสเนี่ยดูแลวัดไม่หมดหรอกต้องอาศัยพระเณรช่วยกัน และที่สำคัญก็คือชื่อเสียงของวัดเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าอาวาสองค์เดียว เพียงแต่เจ้าอาวาสเนี่ยเป็นประมุขเป็นประธาน นะเป็นผู้นำ นะครับ ชื่อเสียงของวัดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพระเณรในวัดด้วยถ้าพระเณรปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะ มีศีลาจารวัตรงดงามเรียบร้อยปฏิบัติศาสนกิจช่วยเหลืองานวัดวาอารามด้วยดีเป็นที่เจริญศรัทธาของโยม เจ้าวาดก็สบายใจ นะ เรียกว่า อาจารย์ดีสีของครูชูศิษย์ด้วย ศิษย์ก็ยิ่งช่วยชูสีครูให้ชูสี ครูชูศิษย์เพราะทำกิจช่วยศิษย์ดีศิษย์ชูครูชูเพราะมีดีต่อครู นี่วันนี้พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจ้าวาดก็ นอกเหนือจากจะนิมนต์พระผู้ใหญ่ซึ่งสูงสุดเลยนะ ไม่มีใครสูงกว่าสมเด็จอีกแล้วนะ นิมนต์สมเด็จมาเป็นประธานนี่คือสูงสุดเลย นะท่านก็ยังเป็นห่วงพระเณรในวัด ผมไปในงานทำบุญหลายที่เนี่ยไม่มีแบบนี้นะ พอจบพระผู้ใหญ่ก็จบกันเลย นะพระเณรก็นิมนต์ เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะ เก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้น้ำถ้วยโถโอชามแก้วต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของพระเณรนั้นแหละนะโยมกลับแล้วบางทีก็พระเณรก็ยังทำอยู่ แต่นี่หลวงพ่อก็เป็นห่วงพระห่วงเณรนิมนต์ เอ่อผมเคยบวชเคยเรียนเนี่ยจะรู้ดีว่าเป็นพระเด็กๆเนี่ย ไม่ได้มีปัจจัยสี่มากหรอกเดี๋ยวนี้นอนฝันยังฝันว่าห่มจีวรขาดอยู่เลย ขนาดตอนผมบวชเนี่ยผมเป็นเณรประโยคเก้านะที่เด็กๆนะ ก็ยังไม่มีปัจจัยใช้หรอกนะเพราะว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ ลุงก็ไม่มี จีวรสวยๆอย่างนี้ไม่มีหรอกเนี่ยมีหลวงพ่อเนี่ยช่วยดูแล อ้าวตอนนี้ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตนำคณะ เข้าถวายสักการะตามลำดับนะครับผมก็คงจะขอยุติการประชาสัมพันธ์ไว้เพียงนี้ถ้ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดขาดตกบกพร่องก็ขออภัยด้วยนะครับขอถวายอนุโมทนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ
อยู่ฝั่งโน้นทั้งหมดเลยนะ
ครับครับ
ขอเจริญพรนะครับ ลำดับการเข้าถวายมุทิตาสักการะเบื้องต้นขอเป็นคณะของสำนักงานเขตยานนาวาก่อนนะครับ โดยท่านผู้อำนวยการเขตท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตรวมไปถึงผู้อำนวยการศูนย์สาธารณสุข เจ็ดนะครับคุณมีบุรุราชรังสรรค์นะครับ ให้เสร็จไปทีละคณะเนาะเพื่อความเรียบร้อยและหลังจากนั้นก็เป็นคณะของโรงเรียนผู้สูงอายุยานนาวา คณะของ ท่านสสคณะของท่านสก ตามลำดับคณะของคุณ สุดารัตน์ตั้งประจักษ์ภักดีดรวันเพ็ญคงเก่าประธานสภาประธานมูลนิธิพัฒนาวิชาชีพสตรี นะครับแล้วญาติโยม ผู้ปฏิบัติธรรมถือศีลประจำวัดทองบน ก็เดี๋ยวให้รอให้เสร็จ ให้คณะของ โรงเรียนผู้สูงอายุเสร็จสิ้นก่อนแล้วก็จะตามด้วยญาติโยมที่จะเข้ามาถวายมุทิตาสักการะเนื่องในโอกาสวันคล้ายวัน วันเกิด เจริญอายุวัฒนมงคล ห้าสิบแปด ปีซึ่งโดยหลวงพ่อพระมหาทิตอมโรท่านเจ้าคณะแขวงยานนาวาเจ้าวาดวัดทองบนความเป็นจริงท่านเกิดวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าเอ่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนาะแต่ทีนี้พอดีว่าในปีนี้เดชพระคุณหลวงพ่อลงสอบ ลงสอบ บาลีสนามหลวงประโยคแปดพอดีและมันตรงกับวันเกิดท่านปีนี้ท่านก็เลยเลื่อนเลื่อนมาจัดงานทำบุญในวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วญาติโยมท่านใดจะเข้าถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่อท่านพระมหาทิตก็ เรียนเชิญต่อเป็นเป็นแถวดีกว่าเป็นชุดดีกว่าให้ให้ให้เสร็จคณะก่อนนะครับให้เสร็จคณะก่อน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจับพร้อมกันครับค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ค้างไว้ก่อนครับอ่าค้างไว้ก่อน
ส่วนคณะของโรงเรียนผู้สูงอายุยกเว้นผอ นะค่อยรอรับของที่ระลึกทีหลัง
ครับเรียบร้อยครับผม
ให้ให้แต่ผอก่อน ให้ให้ให้ผอก่อน ให้ผอให้ผอสส ให้ผอให้สส แล้วก็สก ของโรงเรียนของโรงเรียนเราทีหลังของโรงเรียนเราทีหลัง โรงเรียนเราทีหลังเพราะมีญาติโยมมา เพราะเพราะเรายังมีแขกผู้มีเกียรติอยู่ อันนี้เตรียมไว้เฉพาะญาติโยมที่ อ่าครับเดี๋ยว ไปยื่น ไปยื่นเอากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าที่เราเตรียมไว้ข้างหลังออกมาให้หน่อย ที่เรา พี่สุยพี่สุย พี่สุย เอากระเป๋าที่เราใส่ข้างหลังนะ ใช่ใช่สีน้ำตาลเอาออกมาให้หมด ทยอยเอาสีน้ำตาลขอจิตอาสาช่วยลำเลียงถุงกระเป๋าที่ระลึกด้วยนะครับ เดี๋ยวตัว เอาสีน้ำตาลมา
ไป ไปสารแก้วอ่ะ
รอสักครู่ครับ
เอ่อรบกวนถอยหลังคนละสามก้าวนะครับถอยหลังคนละสามก้าวนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับถอยหลังนิดนึงนะครับคนละสามก้าวนะครับ โรงเรียนออกก่อนนะครับโรงเรียนออกก่อนนะครับโรงเรียนออกก่อนนะครับ โรงเรียนออกก่อนครับ เอ่อโรงเรียนออกก่อนนะครับใครเป็นนักเรียนโรงเรียนสูงอายุออกก่อนนะครับเดี๋ยวไปให้ที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนโรงเรียนออกก่อนนะครับเดี๋ยวมาให้โรงเรียนนะครับที่โรงเรียน ไม่ต้องนั่งครับยืนเลยครับยืนไม่ต้องนั่งครับไม่ต้องนั่งครับยืนเลยครับยืนก้มหลังเอาครับ ยืนก้มหลังเอาครับไม่ต้องนั่งครับ
อย่าดันค่ะอย่าดันค่ะอย่าดันค่ะ ดันอย่าล้มค่ะอย่าดันนะคะ อย่าดันนะ เดี๋ยวล้มนะคะ
ยืนยืนเย็นเย็น ครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ดูด้วยนะครับอย่าให้เวียนนะครับอย่าเวียนนะครับ อย่าเวียนนะครับแล้วก็ออกขวาเลยนะครับ ก้มเอานะครับไม่ต้องนั่งนะครับก้มเอานะครับไม่ต้องนั่งนะครับ อย่ามาแทรกข้างหน้านะครับอย่ามาแทรกข้างหน้านะครับ อย่ามาแทรกข้างหน้านะครับต่อแถวด้านหลังนะครับ ยืนเลยครับยืนก้มหลังเอานะครับ
ไม่ออกมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยืนก้มหลังนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องนั่งนะครับยืนก้มหลังนะครับ หยิบรับเลยครับรับเลยครับ
ต้องมารับด้านหน้านะคะ
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย ยืนเลยยืนเลย ยืนเลยยืนเลย
ให้คณะ
มามา ไม่ขาวไม่มาเยม้วนมาเยม้วน มาเยม้วนเลยเยม้วนยืนเลยเยม้วนยืนเลย เยม้วนยืนเลยไปเยม้วนออกนี้เลยเยม้วน
โอ้ยืนเข้ามาเลยครับไม่ต้องแย่งนะครับยืนเลยครับไม่ต้องนั่งนะครับถ้านั่งไปหกโมงยังไม่จบเลยนะครับ ยืนเข้ามาเลยครับอย่าเบียดนะครับหลวงพ่อ เออท่านวันนี้มาร่วมบุญกันนะครับใจเย็นๆครับเดินเข้ามาครับเจ้าหน้าที่ดูด้วย เราต้องเป็นระเบียบนะครับเราคนไทยนะครับต้องมีระเบียบหน่อย อ่าค่อยๆเดินเข้ามาครับค่อยๆเดินเข้ามา ไม่ต้องนั่งนะครับยกมือไหว้ทีเดียวนะครับ หยิบเลยครับหยิบมาบุญกับหลวงพ่อวางเลยครับทำบุญวางเลย ครับร่วมทำบุญกับหลวงพ่อวางได้เลยนะครับ อ่า ครับ อ่านะครับเข้ามาหยิบเลยครับหยิบเลยยืนเข้ามานะครับเจ้าหน้าที่ดูยืนเข้ามาครับ ของมีเยอะนะครับของมีเยอะหลวงพ่อเตรียมไว้เป็นพันนะครับแต่คนมาประมาณสามร้อยแต่ของไม่พอ
มายื่นดูกระเป๋า
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลย
ก้มหลังนะครับไม่ต้องนั่งก้มหลังมานะครับ
ครับ เออตรงนี้อย่าไปหยิบนะครับเก็บไว้เก็บไว้อยู่ หยิบเลยครับหยิบเลย ครับก้มลงมานะครับหยิบเลยครับผม หยิบเลยครับหยิบเลยวันนี้เรามาร่วมบุญกันนะครับ ใจเย็นๆนะครับเข้ามาเป็นแถวนะครับไวครับเป็นแถวไวๆนะครับ
ก้มหลังเอานะครับไม่ต้องนั่งครับ
ก้มนะครับไหว้ทีเดียวนะครับแล้วเดินมาเลยครับเดินมาเลย ครับ
ยืนเลยนะคะไม่ต้องนั่ง
ยืนเข้ามานะครับยืนแล้วก็ไหว้หลวงพ่อครับวันนี้เป็นวันดีนะครับ
เดินเข้ามาชิดๆหน่อย
หยิบเลยครับหยิบเลยหยิบเลยครับผม หยิบเลยครับทำบุญก็วางเลยครับวางได้เลยครับทำบุญวางเลยครับทำบุญวางเลย ครับทำบุญครับ อาจจะร่วมทำบุญกับพ่อไม่ต้องนั่งนะครับยืนเลยครับยืนครับยืนยืนยืนครับยืนครับออกนี่เลยครับออกนี่เลยยืนจะไวครับยืนจะไว ครับพอนั่งมาหกโมงถึงทุ่มครับยังไม่จบเลยครับ ยืนเลยครับทำบุญกับพ่อวางได้เลยครับทำบุญกับพ่อวางได้เลย ยอด ของมีก็ทยอยมาเลยนะครับ เด็กเด็กไม่ต้องนะครับเด็กไม่ต้องแล้วแต่หลวงพ่อหลวงพ่อจะให้เปล่าเด็ก หลวงพ่อให้อยู่หลวงพ่อให้เด็กเข้ามาหลวงพ่อให้ เด็กเข้ามาเด็กเข้ามาหลวงพ่อให้หลวงพ่อให้ หนูเข้ามาหนูเข้ามาหลวงพ่อให้หลวงพ่อเมตตา โอเคได้ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ลำเลียงมาเลยของเยอะครับหลวงพ่อวันนี้เต็มที่อยู่นะ รอบเดียวหลวงพ่อบอกรอบเดียวรอบเดียว อ่าทำบุญกับหลวงพ่อวางเงินได้เลยนะครับวางได้เลยนะครับทำน้อยทำมากวางเลยครับ อ่ายืนนะครับยืนเข้ามานะครับยืนเข้ามา เอา ไปข้างล่างก็ได้เออแค่นั้นแหละ อ่า ทำบุญนะครับวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับผม อ่ายืนเข้ามาครับยืนเข้ามาครับ อ่าหยิบได้เลยครับหยิบได้เลย อ่าอย่า อย่าอย่าตัดหน้ากันอ่าโอเคโอเคได้ได้ได้โอเค อ่า หยิบมาเลยครับลุงป้าเลยเข้ามาเลยครับเดินเลย ครับยกมือไหว้ทีนะครับเรายกมือไหว้ทีเดียวพอทำบุญใส่ในนะครับยืนครับยืนครับยืนเลยยืนเลย เด็กหลวงพ่อให้หมดนะครับวันนี้เด็กหลวงพ่อให้หมด อ่า ครับเด็กเอ่อก็คือเป็นอนาคตของของชาตินะครับหลวงพ่อให้หมดนะครับวันนี้ ทำบุญใส่เลยครับใส่กระบะเลยครับทำบุญใส่ ครับหลวงพ่อให้หมดนะครับเด็กหลวงพ่อให้หมดอ่าอ่า ครับเดินมานี่เลยครับเดินมานี่เลย อ่าหนูยกมือไหว้ทีเดียวพออ่าหยิบมา ออกมานี่เลยครับออกมานี่เลย ครับรอบเดียวครับหลวงพ่อบอกรอบเดียว อ่าหนูหยิบเลยหลวงพ่อให้หมดครับเด็กหลวงพ่อให้หมด ทำบุญใส่ในกระบะเลยนะครับ อ่าหลวงพ่อให้หมดครับวันนี้หลวงพ่อให้หมดอ่า อ่าแม่หยิบไปเลยครับหลวงพ่อให้หมดวันนี้หลวงพ่อให้หมดยืนครับยืนเลย